ก่อนจะเข้าไปดูคลิปการทำอาหารนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้จะมาทำเมนู หมูสับผัดสับปะรด ครับรสจัดนิดนึง ก่อนอื่นเลยเปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่า อย่างที่บอกนะครับผมจะใช้น้ำเปล่าแทนน้ำมัน ไม่ใช่ผงชูรส แล้วก็ไม่ใช่น้ำตาลนะครับ พอน้ำเดือดผมก็จะโขลกกระเทียม พริก แล้วก็ใบมะกรูด โขลกรวมกัน พอเครื่องหอมแล้วก็จะใส่หมูสับลงไป ช่วงกำลังใกล้สุกผมก็จะใส่ซอสหอยนางรมลงไป แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไป ใส่ให้เข้ากัน พอหมูสุกแล้วผมก็จะใส่สับปะรดลงไปนะครับ แล้วผมก็จะใส่ใบมะกรูดที่ฉีกเอานะครับ ใส่ลงไป ให้ฉีกเอา พอหอมแล้วผมก็จะใส่พริกชี้ฟ้าสีแดงกับสีเขียวหั่นเป็นแว่นๆนะครับ ลงไป สุดท้ายผมจะใส่ใบโหระพาลงไป ปิดแก๊ส โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ